สวัสดีครับ ผมป้าป้าจาก Thai Detectorist วันนี้ผมจะมารีวิว Metal Detector รุ่น MD3010 ตัวนี้ ซึ่งถือว่าเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนไทย แล้วก็ คิดว่าน่าจะขายดีที่สุดด้วยในตลาดบ้านเรา แต่ไม่เคยมีผู้ใช้หรือว่าคนขายคนไหนเลยออกมาบอกว่าประสิทธิภาพของมันหรือการทดสอบมันเป็นยังไง วันนี้ผมจะทำการทดสอบแล้วก็รีวิวสินค้าตัวนี้ ให้แบบรู้ลึกรู้จริงถึงแก่นกันไปเลย หากพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยครับ
ก่อนที่เราจะไปดูของจริงผมอยากพูดถึงสเปคโดยรวมของเครื่อง MD3010 ก่อนนะครับ สิ่งแรกเลยที่ผมสะดุดตาก็คือ รูปลักษณ์ภายนอกการออกแบบ ผมเห็นครั้งแรกในอินเทอร์เน็ต ผมคิดว่าเจ้า MD3010 นี่คือ Garrett Ace 150 ซึ่งผมได้เปรียบเทียบภาพกันให้ดู มันอาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้ครับที่ผู้ออกแบบเขาออกแบบมาได้ คล้ายกัน ทีนี้เราลองมาดูสเปคในตารางที่ผมโชว์ให้ดูนี้ ตารางตัวนี้เป็นตารางที่แนบมาในคู่มือ ซึ่งแถมมากับ Metal Detector ในกล่องนะครับ เราจะเห็นว่าเจ้าเครื่องตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ 1.5 โวลต์ AA จำนวน 6 ก้อน แล้วก็กินกระแสอยู่ประมาณ 65 มิลลิแอมป์ถึง 150 มิลลิแอมป์ ใช้แรงดันในการทำงานประมาณ 7.2 ถึง 9.6 โวลต์ แล้วก็มีความถี่ในการค้นหาอยู่ที่ 7.5 กิโลเฮิรตซ์บวก1โทษครับ บวกลบ 1 กิโลเฮิรตซ์ ซึ่งความถี่ที่ 7.5 กิโลเฮิรตซ์นี่เป็นความถี่ที่ได้รับความนิยม อย่างมากในการ ใช้ในการค้นหาวัตถุใต้ดิน ซึ่งถือว่าเป็นความถี่ที่สามารถทะลุทะลวงลงไปในพื้นได้ค่อนข้างลึกนะครับผม แต่ว่าข้อเสียของความถี่ระดับ 7.5 กิโลเฮิรตซ์นี่ก็คือ เวลาเจอวัตถุชิ้นเล็กๆ อย่างเช่น ทองก้อนชิ้นเล็กๆ มันจะหาไม่เจอ มันจะต้องเป็นวัตถุที่มีขนาดพอสมควร อย่างเช่นเหรียญหรือว่าแหวนอะไรเป็นต้นนะครับ ในหัวข้อต่อมา sensitivity ก็คือ ความไวในการค้นหาหรือว่าความสามารถในการค้นหาเนี่ยคุยไว้ว่าขั้นต่ำ 8 นิ้ว ซึ่ง test กับอเมริกัน 50 เซน อเมริกัน 50 เซนหน้าตาเป็นยังไง แบบนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ หน้าตาของอเมริกัน 50 เซนคือแบบนี้ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 3 เซนติเมตร ความหนาใกล้เคียงกับเหรียญ 5 บาทของเรามาก ซึ่งน่าจะเปรียบเทียบกันได้พอดี ในส่วนหัวข้อต่อไปก็คือ audio frequency หรือว่าเสียงที่เราจะได้ยินโทนที่เราจะได้ยินในเวลาค้นหานะครับ ก็แยกเป็น เรมีฟาซอนลาทีโดกันเลยทีเดียว เหมือนเสียงดนตรี อาจจะเป็นการสร้างความเพลิดเพลินในการค้นหา เพื่อป้องกันการเบื่ออะไรก็ได้ อุณหภูมิที่เครื่องสามารถทำงานได้ก็คือติดลบ 20 องศาถึง 60 องศานะครับ ขนาดน่าจะเป็นเรื่องของขนาดกล่อง แล้วก็น้ำหนัก net weight ที่ผมลองชั่งดูแล้วก็จะอยู่ประมาณ 1 กิโล 1.1 กิโลครับผม
และนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ MD3010 นะครับที่เขาให้มาด้วยในกล่อง ชิ้นแรกเลยก็คือตัวด้ามจับตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วย arm cuff หรือว่าตัวรัดแขน handle มือถือหรือบริเวณมือจับ พร้อมกับตัว control box น็อตยึดด้าม ด้ามกลาง แล้วก็ด้ามท่อนปลาย พร้อมกับ น็อตยึดคอยครับผมการประกอบนั้นก็ทำได้ง่ายมากใช้เวลาเพียงไม่ถึง5นาทีเดี๋ยวจะเริ่มประกอบให้ดูกันนะครับว่าทำยังไงบ้าง แรกเลย ก็ทำการประกอบ น็อตยึดคอยเข้าไปก่อน ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เอาพอให้สามารถปรับระดับได้ฝืดๆเล็กน้อย หลังจากนั้น นำสายสัญญาณสอดเข้าไปในท่อนกลางพร้อมทั้งท่อนปลายสอดเข้าไปเลยครับ สอดเข้าไปจนสุด สายสัญญาณจะโผล่มาตรงนี้ สายสัญญาณตรงนี้เราจะไปเสียบกับแจ็คบริเวณใต้กล่องควบคุมตรงนี้นะครับซึ่งเขาก็จะมีเดือยบังคับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวว่าจะต่อผิดหรือว่าจะอะไรเราก็สามารถดันเข้าไปจนสุดแล้วก็ไขตัวยึดให้แน่นสำคัญนะครับการไขตัวยึดให้แน่นถ้าเป็นไปได้ก็ เวลาใช้งานจริงใช้คีมขันให้แน่นแต่ระวังมันแตกเล็กน้อยครับหลังจากนั้นหดท่อนกลางกลับ เราจะเห็นว่ามีร่องอยู่ตรงนี้เล็กน้อยร่องตรงนี้เราจะเสียบเข้าไปบริเวณใต้ Control Box เสียบเข้าไปจนสุดนะครับแล้วก็เอาน็อตยึดบริเวณนี้ ยึดให้แน่น เท่านี้เองครับ Metal Detector ก็สามารถจะไปใช้งานได้แล้ว นี่ก็คือหน้าตาของกล่องควบคุมของ MD3010 นะครับผมจะเห็นได้ว่าการออกแบบทำได้ค่อนข้างดี เครื่องปัจจุบันเป็นดิจิตอลนะครับไม่มีปุ่มหมุนแบบอนาล็อกเหมือนสมัยก่อน หน้าตาการวาง layout นั้นทำได้สะดวกจอขนาดใหญ่มองเห็นได้ชัดในตอนกลางวันแจ็คหูฟังอยู่ด้านหน้าทำให้สะดวกต่อการเสียบหูฟังแล้วก็สำหรับคนที่ชอบใช้หูฟังในการค้นหาบางรุ่นจะมีที่เสียบอยู่ข้างหลังซึ่งบางครั้งสายมันยาวไม่พอ ทีนี้เรามาดูกันนะครับในเรื่องของปุ่ม ก็จะมีปุ่ม power ปุ่ม enter ปุ่ม mode ปุ่ม set ปุ่มขึ้นปุ่มลงและตรงกลางปุ่มสีแดงนี่ P ทับ P นี่คือ pinpoint ครับหรือว่าเป็นปุ่มที่ใช้ในการระบุ วัตถุว่าอยู่ตรงไหนค้นหาวัตถุอย่างแม่นยำนั่นเอง ส่วนในเรื่องของหน้าจอ display ตรงนี้ก็จะมี คำว่าโหมดแต่จริงๆตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นแถบของความแรงของสัญญาณในการค้นหา ด้านบนคือ VDI หรือ Visual Display Indicator นะครับซึ่งเป็นตัวบ่งบอกว่า ขณะนี้เครื่อง เจอวัตถุชนิดไหนอยู่ก็จะมีลูกศรขึ้นไปชี้ทำให้ เราสามารถคาดเดาวัตถุที่อยู่ในพื้นได้ง่ายมากขึ้นส่วนด้านขวา ก็จะเป็นตัววัดความลึกนะครับของวัตถุว่าอยู่2นิ้ว4นิ้ว6นิ้วถึง8นิ้วเดี๋ยวผมกลับมาพูดถึงตรง VDI อีกสักครั้งนะครับเราก็จะเห็นว่าในตัวของ VDI นั้นก็จะมีโหมดอยู่หลายจะมี การจำแนกโลหะอยู่หลายชนิด ด้านซ้ายสุดก็จะเป็น iron หรือว่าเหล็กนะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นอลูมิเนียม อลูมิเนียม ตรงกลางก็จะเป็นเรื่องของทองสำริดทองแดง ส่วนขวามือก็จะเป็นเรื่องของเงิน ตรงนี้แบ่งตามความสามารถในการนำไฟฟ้าของวัตถุนะครับ ยิ่งความสามารถในการนำไฟฟ้าสูงเท่าไหร่ ก็จะยิ่งอยู่ทางขวามือ ยิ่งความสามารถในการนำไฟฟ้าต่ำเท่าไหร่ก็จะยิ่งลงไปอยู่ซ้ายมือเท่านั้น เดี๋ยวเราลองมาทดสอบเปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้ผม ยังไม่ได้ต่อสายอะไรเลย เราลองเปิดเครื่องแห้งๆกันดูก่อน วิธีเปิดเครื่องนั้นก็ทำได้ง่ายมากครับ เพียงแค่กดปุ่ม power เราจะได้ยินเสียงปี๊ดพร้อมหน้าจอที่ติดขึ้นมาเป็นการบ่งบอกว่าตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานแล้ว เรามาดูในหน้าจอ LCD กันครับ สีฟ้าสดใสทำให้มองเห็นได้ชัดมากแม้กระทั่งในเวลากลางวัน ทางด้านซ้ายสุดจะเห็นคำว่า sense อันนั้นก็คือ sensitivity หรือว่าความแรงของสัญญาณในการค้นหา ตรงที่เป็นถัดมาก็จะมีเหมือนเลขศูนย์เรียงกันอยู่หลาย ๆ ตัว ตรงนั้นคือ discrimination mode หรือโหมดการตัดโลหะที่ไม่ต้องการนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันใน สักครู่ครับ ด้านล่างก็จะเป็นปริมาณแบตที่เหลืออยู่ ตอนนี้เหลืออยู่ครึ่งก้อน ถัดมาทางด้านขวาเล็กน้อยก็จะเป็นเรื่องของ volume แล้วก็มีคำว่า depth ตรงนั้นถ้าหากเวลาเราใช้งานจริง มันจะมีสเกลขึ้นเหมือน sensitivity ด้านซ้ายมือบอกว่าวัตถุที่เรากำลังค้นหานั้นอยู่ลึกมากน้อยแค่ไหน ทีนี้ในการปรับตั้งแต่ละโหมดก็ทำได้ไม่ยากครับ โดยการกดปุ่ม set เราจะเห็นว่าพอเรากดปุ่ม set ปุ๊บ sensitivity จะมีการกระพริบ เป็นการบ่งบอกว่าตอนนี้อยู่ในโหมดที่ปรับเปลี่ยนในเรื่องของ sensitivity เราสามารถกดขึ้น หรือลง เพื่อปรับเปลี่ยน sensitivity ตามความพอใจของเรานะครับ สมมุติว่าเราปรับไว้ที่ 50% หลังจากนั้นกด set อีกหนึ่งครั้ง โหมดการเปลี่ยนแปลงก็จะขยับไปอยู่ที่ discrimination mode discrimination mode คือการตัดโลหะที่เราไม่จำเป็นต้องค้นหาออกไป อย่างเช่นในกรณีที่เราค้นหา ในพื้นที่ที่มีเศษตะปูหรือเศษเหล็กอยู่เยอะมาก ถ้าเรากด โหมด จะสังเกตว่าเกิดตัว X ขึ้นที่ iron เวลาเรานำเครื่องไปสแกนหรือค้นหาบริเวณที่มีตะปูอยู่เยอะเครื่องจะไม่ส่งเสียงครับ โหมดนี้จะมีโหมด discrimination นี้จะค่อนข้างมีประโยชน์ต่อเมื่อเรารู้ว่าเรากำลังค้นหาอะไรเป็นหลักซะส่วนใหญ่ แต่โดยทั่วไปแล้ว การเปิดโหมด discrimination มันทำให้เครื่องค้นหาวัตถุได้ลึกน้อยลงโดยส่วนใหญ่ เวลาค้นหาแล้วเขาก็จะเปิดไว้ทุกโหมดครับ พอจากนั้นกดเซตอีกครั้งก็จะเป็นเรื่องของเสียงในการค้นหา จะเบาจะดังก็แล้วแต่ความพึงพอใจครับ เมื่อโอเคแล้วเราก็กด enter เครื่องก็จะกลับมาอยู่ในพร้อมโหมดใช้งานเห็นไหมครับ ใช้ไม่ยาก เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการต่อคอยแล้วก็ air test กัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผม